กลับไปหัวงานแล้วอยู่เซ็นทรัลเวิลด์
สำหรับคืนนี้นะครับก็ เป็นค่ำคืนที่สอง นะครับ ก็เมื่อคืนก็รู้สึกว่า นอนไม่ค่อยหลับ เนื่องจาก ต่าง
ไม่เข้าใจเลยเวิร์ดมันมีอะไรดีเนาะ
ที่นอน นะครับเกิดจากความแตกต่างที่นอนนะไม่ค่อยคุ้นเคยกับที่นอนก็เลยมีการนอนไม่หลับ กระวนกระวายใจนิดๆนะครับ ส่วนการฝึกวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องนะฮะทั้งทางทฤษฎี และก็ ฝึกภาคปฏิบัตินะครับ
สรุปแล้วเป็นอะไรใช่ไหม
ก็ รู้สึก หนักพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีการ เล่นPT นะครับแล้วก็วิ่งออกกำลังกาย ออกไป ด้านนอกถนนนะครับ ตรงทางที่เราเข้ามา ก็ได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆครับ ก็ขอบคุณครูทุกคนนะฮะที่ให้ความรู้นะครับให้วิชา ต่างๆ หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกแล้วเราก็จะได้นำวิชาความรู้เหล่านี้นะครับไปประยุกต์ใช้ใน หน้างานต่อไปนะครับ ก็ เมื่อกี้ก็ผ่านการทดสอบนะครับภาคทฤษฎีท่องจำ หัวข้อการเป็นผู้นำต่างๆนะครับ คุณลักษณะต่างๆ14 ข้อนะแล้วก็คุณลักษณะ การผู้นำ11 ข้อก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะกับบัดดี้ที่นอนอยู่ใต้เตียงนะซึ่งแกก็อายุค่อนข้างที่จะเยอะความจำก็ไม่ค่อยมาก เป็นภาระ หนักเลย
คู่ที่สองครับ
ก็เดี๋ยวมาดู
ผ่านคู่ที่สอง
นะครับ ขุนพลที่ผ่านการทดสอบภาคทฤษฎีมาแล้วนะครับถึงจะได้เข้าโรงนอนแห่งนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีกี่คู่ ส่วนที่เหลือที่ลงฝึกยังเหลืออีกเยอะนะครับตอนนี้ยังเหลือเยอะเหลืออีกหลายคู่
ต้นกล้า
นี่นะครับ คือ ผู้ที่ผ่านการทดสอบนะฮะภาคทฤษฎีมาแล้วนะหนุ่มปักใต้นะครับ เสื้อสีส้มโบกมืออยู่ล่างหนุ่มปักใต้นะครับ
จงแน่ใจ
ส่วนแถบนี้ก็เป็นอีสานแล้วก็ภาคกลางนะครับ
ไม่จอย
ตอนนี้พ่อใหญ่จ่อยก็รู้สึกแย่ๆนะเมื่อช่วงเย็นก็โดนเล่นไปนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> ขายังรีบอยู่ ขาจะขาดแล้ว ครับ ก็เหลืออีกหลายคู่นะครับที่ยังไม่ได้ผ่านการ ทดสอบมานะฮะ ก็เบื้องต้นก็ได้มีการนวดน้ำมันกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ในสภาพนะที่โดนกันมาวันนี้ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
แต่ก็ไอ้บัง
โดนไปเยอะนะวันนี้ช่วงเย็น <laughs> นวดน้ำมันกันเยอะ
ไหนน้ำมันอยู่ไหนอะ ไหนส่งมาหน่อย